ไหน
พี่กาชิมดู
อ๋อกินได้เหรอคะ
กินสดเลยครับพี่ชิมด้วยกะ
อืม
หวานไหมครับพี่ หวานไหมครับ
อืม
แล้วไปทำอะไรกินเนี่ยต้มลวกเหรอ
ไม่มีไซยาไนด์อะไรนะ
ไม่มีไซยาไนด์ให้ความขมตัวนี้เวลาต้มให้สุกมันจะกลายเป็นข้าวโพดต้มครับพี่
อ๋อเหรอคะอันนี้เหรอคะอันนี้คือลายเสือ
ใช่ ลายเสือใช่
อันนี้ไม่มีไซยาไนด์เนาะ
ไม่มีไซยาไนด์พี่หวานไหมครับพี่หวานไหมหวานกรอบไหมครับพี่
อร่อยเลยครับ
เสือไง อันนี้บงหวานครับพี่ พี่ได้ชิมหน่อไม้ที่อร่อยที่สุดครับพี่ เป็นไงครับพี่วันนี้ต้อนรับท่านผอ.สมเกียรติแล้วก็ภรรยาพี่ครับลองชิมดูครับพี่ไผ่รวกหวานหลังจากที่ชิมหน่อสดมาแล้วครับพี่ลองชิมดูว่าหน่อไผ่รวกหวานเนี่ย จะหวานหอมไหมครับว่าต้มหรือเปล่า
เรามีสัมภาษณ์เนี่ย
เป็นไงครับพี่ หลังจากที่มาชมโซนบ้านไร่โซนบ้านนาของไร่สุขสวัสดิ์แล้วเป็นไงบรรยากาศดีไหมครับพี่
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลยนะครับพี่
หอมเหมือนข้าวโพดเลยนะ
ดีมาก ได้กินไผ่สดได้กินไผ่ต้มด้วย
ครับไผ่สดหน่อสดหวานไหมครับพี่
หวานมากเลยครับอันนั้นอะไรนะไผ่ลาอะไร
ไผ่รวกหวานลายเสือครับพี่
ไผ่ลูกหวานเลย
อันนี้ก็เป็นรวกหวานลายเสือไงพี่หลังจากที่เราทำสุกแล้วครับพี่
วันนั้นคือแบบสดอันนี้แบบต้ม
ใช่ครับพี่พี่ลองชิมดูว่า หลังจากต้มแล้วเป็นหน่อจะหวานจะหอมไหมครับพี่
ที่กินอันนี้เพราะว่ามันเย็น
<laughs> อันนี้ต้มมันร้อนๆเลยนะครับพี่
กินหมด
อันนี้
กลิ่นเหมือนข้าวโพดเลยนะ
ใช่ ยิ่งสุกยิ่งหวานยิ่งหอมครับพี่ เป็นไงพี่รสชาติ
อร่อยมาก กินกับแจ่ว
อร่อยไหมพี่หวานหอมไหมครับพี่ นี่ครับนี่คือ
เหมือนข้าวโพดเลยค่ะ
ใช่ครับนี่คือความพิเศษความแปลกความอร่อยของตัวหน่อไผ่รวกหวานคือหน่อกินสดได้เวลาทำให้สุกแล้วเนี่ยหน่อจะหวานจะหอมถ้าเผาให้สุกเนี่ยหน่อจะหวานจะหอมเหมือนกับข้าวโพดปิ้งครับพี่หวานเปรี้ยว
อร่อยมากครับเดี๋ยวจะซื้อไปปลูกเผื่อต้มกินเอง
<laughs> โอเคครับพี่ก็เพื่อนๆครับอยากเข้ามาชมเข้ามาชิมแบบท่านผอ.สมเกียรติก็มาได้ครับที่บ้านห้วยเดื่อตำบลหาดเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับวันนี้ต้องขอบคุณพ่อผอ.สมเกียรติแล้วก็ภรรยามากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แสดงว่าเราดังแน่
ขอบคุณพี่มากครับที่ไว้ใจเราวันนี้ก็จัดส่งหน่อสดแล้วก็ต้นพันธุ์ไผ่รวกหวานนะครับไปให้พี่ชิมที่บ้านว่า หวานหอมเลยเปล่าครับขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ